สวัสดีพี่น้องคลิปนี้ยายสิพามาเก็บบักพริกไปตากยามแล้งเด้นี่ เก็บบักพริกยามแล้งพี่น้อง มันก็เว้นมันฮ้อน ไปตากแดดเอาไปกิน
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ยายเข้าสวนเก็บบักพริกจ้าพริก พริกยายสุกเบิดแล้วพี่น้องพุ่นน่ะแดงจึ่งครึ่งอยู่ สุกหลายแล้วยายสิเก็บไปตากแดดจ้า ตากแดดไว้กินยามฝนยาม มันอึด คอกนี่เก็บเบิดแล้วพี่น้อง นี่ซุมนี้ทันละเก็บ ปลูกบ่หลายดอกจ้าปลูกพอได้กิน พอได้กินพุ่นน่ะยายเก็บได้ สิเต็มคุน้อยแล้ว หน่วยก็งามไคแหน่อยู่เดะพี่น้อง อันนี้พริกเขาเจ้าเอิ้นพริกหยังยาย
พริกปูนซ้ำพริกสามเดือน
พริกสามเดือนว่าซั้นบ่แม่นพริกจินดาเดะพี่น้อง บ่แม่นพริกคืออยู่ตลาดหน่วยแดงแดงใหญ่ใหญ่เดะ อันนี้เพิ่นเพิ่นเอิ้นว่าพริกสามเดือน ยายปลูก โดนแล้วจ้านี่ซุมหนึ่ง ซุมนี้ก็มีแต่กำลัง
มีพริกกินด่าน
อันนี้จินดาบ่นี่
เออ
โอ้อันนี้จินดาว่าซั้น จินดาหน่วยใหญ่เนาะ จินดากำลังเป็นหน่วย แต่ว่าซุมนี้สุกแล้ว เก็บไปตากแดดพี่น้อง มึงเนี่ยพริกยายมีแต่หน่วยงามๆ
เด้อมาดำยายไปตำแจ่วเด้อพี่น้อง
ตำแจ่วก็แซ่บเผ็ดดีเผ็ดเผ็ดพี่น้องนี่ เผ็ดคักอยู่เดะเราใส่สี่ห้าหน่วยก็เผ็ดแล้วตำบักหุ่ง พู้นน่ะต้นนี้แฮ่งงาม หน่วย
ต้นเหี่ยวก็มีพี่น้องเอ้ยมันแดดหลายยังกังเว้น
เหี่ยวก็พองกันเอาอันนี้คลุมไว้อยู่เดะ เอาฟางคลุมเหงาอยู่เดะพี่น้องแต่ว่ายามมื้อวันนี่แดดแดด แดดคักแดดจนออกร้อนพู้นแหล้ว ทนบ่ไหวเหี่ยวเบิดพู้นน่ะนี่กำลังเริ่มเหี่ยวแล้ว ฝั่งทางพู้นก็มีพี่น้องพู้น ตอนนี้ถ่ายยามยามแลงเด้อพี่น้องใกล้ค่ำแล้ว ประมาณเกือบหกโมงแล้ว ทางพู้นก็มีแต่ว่าอั่น กำลังอ่อนอ่อนอยู่ ทางนี้ปลูกก่อนปลูกได้สี่เดือน
มาถ่ายดูดิ
ปลูกได้สี่เดือน เก็บไปตากได้กะคุหนึ่ง
สี่เดือนหกหก สี่เดือนแปดเดือน หกเดือนแปด
ปุ๋ยที่ยายใส่ใส่ขี้ไก่กับขี้หมูขี้ควายล่ะพี่น้อง
ยายใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้ไก่นี่มักมักงามคักพี่น้องปุ๋ยขี้ไก่
ไก่งามโดน
งามโดนทน บ่จางบ่จืดเร็ว พู้นน่ะ หน่วยงามบ่มีสารบ่ได้ฉีดยาเดะนี่พี่น้อง นึกว่าสิบ่สุกย้านหนอนลง แต่ว่าก็สุก งามอยู่
พริกปีนี้ปลูกง่ายอยู่พี่น้องปีกายนี่โอ้ยมีแต่หนอนลงบ่ได้สุกเลย
หนอนลงบ่
ปีกายปีนี้ปลูกง่ายได้ตากแดดทุกปี
ได้ตากหลายอยู่เดะเนาะ พู้นได้เต็มคุแล้วจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า
ได้คู่น้อยเต็มๆพี่น้องเก็บท่านแล้วอยู่มันคำก่อนยายสิไปบ่มไว้คืนนึงยายยังสิตาก